สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับวันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยอ่าพอดีผมไปเช่าวัตถุมงคลมานะครับไปเช่าวัตถุมงคลมา วันนี้มีมาให้ชมสามองค์นะครับนั่นก็คือเป็นพระพรหมนะครับหากคนที่มีความศรัทธาเกี่ยวกับองค์เทพนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพที่เป็นเทพแล้วก็ยังมีพระพรหมตามความเชื่อของผู้ที่เชื่อและศรัทธานะครับสายเทพพูดง่ายๆนะครับ และหัว หน้าปกที่ผมขึ้นว่าหลวงปู่สิบล้านนะครับผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้นะครับเนื่องจากผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยดูข่าวนะครับดูข่าวสำหรับพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งที่เป็นเจ้าอาวาสนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่อำคานะครับแห่งวัดบ้านตำแย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่ท่านได้ถึงแก่กรรมมรณภาพนั้นนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการได้ไปเปิดกุฏิของท่านปรากฏว่าพบเงินกว่าสิบล้านบาทนะครับ พบเงินกว่าสิบล้านบาท แล้วก็มีการนับรวบรวมรวบรวมยอดแล้วก็นำไปฝากบัญชีธนาคารเพื่อที่จะสร้างวิหารนะครับเนี่ยมาเพราะเพราะวิหารเนี่ยกำลังจะสร้างพระประธานที่วัดนะครับนี่เป็นเจตนารมณ์ของหลวงปู่ท่านก็รวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยของญาติโยมนะครับอันนี้ผมขอเกริ่นก่อนนะครับหลวงปู่อำคาท่านเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายนะครับ และวัดวัดนั้นนะครับ สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีหากใครอยากจะไปกราบไหว้พระพรหมนะครับพระพรหมสีหน้า ถ้าอยู่กรุงเทพก็จะต้องเป็นศาลพระพรหมใช่ไหมครับที่โรงแรมเอราวัณใช่ไหม แต่ถ้าอุบลใครอยากกราบพระพรหมเนี่ยจะต้องไปกราบที่วัดบ้านตำแยนะครับถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากและสร้างมานานมากนะครับ ภาพที่ขึ้นนี้อาจจะเป็นภาพเก่าหน่อยเพราะว่าผมถ่ายด้วยมือของผมเองนะครับผมไปกราบเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับสมัยยังผอมอยู่นะครับอันนี้ไอ้ตัวผมเลยนะครับส่วนตัวผมก็เคยไปกราบนะครับนะฮะภาพอาจจะมืดสักนิดนึง แล้วก็สังเกตจากพวงมาลัยที่คนที่มากราบไหว้นะครับนะเป็นหมื่นๆพวงจริงๆนะครับนั่นก็คือแรงศรัทธาและปาฏิหาริย์ต่างๆสำหรับผู้ที่ ผู้ที่มาบนบานศาลกล่าวและมาขอพรแต่ละหน้าสี่หน้านะครับของพระพรหมเนี่ยก็จะมีความหมายของการขอพรการงานการเงินความรักต่างๆนะครับแต่ละหน้าก็จะไปขอพรที่ต่างกันก็ยังไงก็ขอเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนนะครับมากราบพระมาทำบุญที่วัดบ้านตำแยก็ไปกราบพระพรหมที่ศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับพระพรหมผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดบ้านตำแยนะครับ และพระพรหมรุ่นนี้นะครับได้สร้างเป็นวัตถุมงคลสำหรับห้อยพกพาอาราธนาติดตัวเป็นของหลวงปู่อำคาอธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ นะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันก็ผ่านมา สาม ปีแล้วนะครับ ผมมีเนื้อโลหะเนื้อผงก็มีตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมพระกันเลยนะครับ
หลวงปู่สิบล้านนะครับเป็นก็คือหลวงปู่ก็สิบล้านจริงๆนะครับที่มีข่าวข่าวกันขึ้นมานะครับว่าเมื่อหลวงปู่มรณภาพแล้วมีการไปเปิดกุฏิและได้ไปพบเงินนะครับ กว่าสิบล้านบาทนะครับที่หลวงปู่ท่านได้ผมเชื่อได้ว่าท่านคงจะ รวบรวมทุนทรัพย์ปัจจัยของญาติโยมที่ได้มาถวายตั้งแต่เมื่อครั้งท่านบรรพชาอุปสมบทนะครับเป็นพระภิกษุจนจวบจนถึงท่านมรณภาพนะครับเก้าสิบเอ็ดปีเจ็ดสิบพรรษานะครับเป็นเงินกว่าสิบล้านบาทที่ท่านนะครับกำลังที่จะสร้างวิหารหลังใหญ่นะครับและผมเชื่อได้ว่าพระประธานนั้นเป็นพระอ่าเป็นเป็นพระเจ้าใหญ่อินแปลงจำลองนะครับตามที่พี่พี่ๆหลายท่านได้ดูข่าวนะครับมีการนับเงินสิบล้านจริงๆนะครับก็เชื่อได้ว่าท่านก็คงจะ มีบารมีมีเมตตานะครับถึงขั้นที่จะมีผู้คนเนี่ยมา ถวายปัจจัยมากมายขนาดนี้เพราะว่าท่านก็เป็นพระที่ไม่โอ้อวดนะครับอยู่อย่างสมถะเรียบง่ายนะครับวัตถุมงคลของท่านก็มีไม่มากและวันนี้นะครับ ผมก็มีมาไม่มากเช่นเดียวกัน <laughs> นะครับแต่เน้นๆเลยนะครับนี่ก็คือพระพรหมนะครับพระพรหมวัดบ้านตำแยที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามีมาให้ชมนะครับอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับขออนุญาตเอ่ยนามสร้างโดยท่านอาจารย์อัมพลเจนนะครับสร้างถวายหลวงปู่อำคา อธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตรงกับวันเสาร์ห้าเสาร์ห้าในปีหกสามนะครับก็คือวันเสาร์ที่ห้าอ่าวันเสาร์ห้าวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลุกเสกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับนะฮะพี่ๆเห็นไหมครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับที่ผมนำไปเลี่ยมสาเหตุที่ผมต้องนำไปเลี่ยมไว้ก็เพราะว่าเป็นตะกรุดทองคำนะครับองค์นี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองคำ พี่ๆดูนะครับสวยงามมากพระพรหมนะครับ ขอได้นะครับเป็นอ่าเป็นเทพที่ประทานพรให้แก่มวลมนุษย์นะครับ องค์นี้ตะกรุดทองคำนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเนื้อโลหะก่อนนะครับมาเริ่มดูเนื้อโลหะก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปทำอ่าไปทำคลิปพาไปไหว้พระพรหมนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก่อนเดี๋ยวจะพาไปทำคลิปไปไหว้พระพรหมนะครับไปขอพรพระพรหมด้วยกันนะครับดูครับ อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับเขาเรียกว่าทองผสมนะครับ ดูครับ ดูกระแสโลหะนะครับ ดูครับ อันนี้คือพระพักตร์ของพระพรหมนะครับ ก็จะถืออาอาวุธนะครับมีหลายมือนะครับนะฮะอันนี้เป็นเนื้อโลหะ องค์นี้สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตามที่ผมกล่าว สร้างคนละปีกับเนื้อผงนะครับที่ได้มานะครับพี่ๆ ผมเชื่อได้ว่าหากใครได้บูชาเนี่ยนะครับนะอธิษฐานเอาครับพี่ๆนะครับ อธิษฐานเอาขนาดหลวงปู่นะครับ เป็นพระที่สมถะเรียบง่าย ก็ยังมีคนที่จะมาร่วมทำบุญกับหลวงปู่นะครับ นับแล้วได้สิบล้านบาท แสดงว่าท่านไม่ จะว่าไม่ใช้เงินก็ไม่ได้ แต่ว่าท่านต้องแบบว่าเก็บจริงๆ เพื่อที่จะนำไปสร้างพระวิหารของวัดนะครับ เก็บจริงๆ เพื่อสร้างวิหารของวัด เพราะว่าเป็นจตุปัจจัยของผู้มีศรัทธานำไปถวายนะครับ เก็บแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่กลัวคนขโมยเลย อยู่ในกระติกน้ำนะครับ ดูครับพี่ๆครับ ดูอยู่ในกระติกน้ำไปไปเปิดดูในข่าวนะครับ อยู่ในกระติกน้ำนะครับนะฮะพี่ๆถือได้ว่าโอ้โหหลวงปู่ก็สุดๆจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเลขลัคนาที่อยู่หลังเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเลขลัคนาที่อยู่หลังเหรียญนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าก็จะมีโค้ดอยู่ด้านนี้นะครับนะมีโค้ด มีโค้ดอยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะสร้างปีหกสามนะครับ เป็นพระพรหม น่าจะมีที่เดียวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีที่เดียวของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ดูครับ มีปาฏิหาริย์มากมายเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้พี่ๆได้รับฟังกันนะครับสำหรับปาฏิหาริย์ของพระพรหมนะครับ องค์นี้สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นเนื้อผง สร้างปี หกสี่ เนื้อผง แต่พระพรหมองค์นี้นะจะเป็นรูปเดียวกันกับที่อยู่ที่วัดเลยนะครับ เป็นทรงเดียวกันนะครับ แต่องค์นี้จะจะเป็นคนละทรงกัน แต่ถ้าทรงเดียวกันกับของวัดเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ องค์นี้ตะกรุดเงินนะครับ เป็นเนื้อผงตะกรุดเงิน นะครับ เนื้อผงตะกรุดเงินนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่อำคา อินทสาโร วัดตำแยอำเภอเมืองปีหกสี่นะครับ พระพรหมนะครับ พระพรหมบันดาลทรัพย์นะครับ ก็ต้องบันดาลจริงๆนั่นแหละนะครับ ผมเชื่อได้ว่าก็หากใครได้เช่าบูชาเนี่ยก็ต้องบันดาลทรัพย์ขอให้ได้ทรัพย์นะครับ เหมือนหลวงปู่ได้จตุปัจจัยจากญาติโยมเพื่อที่จะนำไปสร้างวัดนะครับต้องต้องสำเร็จดังเช่นเดียวกันนะครับ นี่อันนี้ตะกรุดเงินนะครับ สวยมากอันนี้ตะกรุดเงิน สุดท้ายของวันนี้เป็นตะกรุดทองคำ องค์นี้ตะกรุดทองคำนะครับ พระพรหมนะครับ เป็นตะกรุดทองคำ หากสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าเก่าผมก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดศูนย์แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับ เป็นพระพรหมบันดาลทรัพย์ปีหกสี่ของวัดบ้านตำแยนะครับ หลวงปู่อำคาอินทสาโรวัดตำแย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ถือได้ว่า น่าสะสมนะครับหลวงปู่ท่านก็เป็นผู้ที่ไม่มีประวัติด่างพร้อย แล้วก็เป็นพระนักพัฒนานะครับของวัดบ้านตำแย มีอุโบสถกำลังจะสร้างพระวิหาร ก็ถือได้ว่าท่านก็ละสังขารไปก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพี่ๆสวยงามมากองค์นี้ตะกรุดทองคำนะครับพร้อมเลี่ยมผมก็เลยนำไปเลี่ยมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ไม่มีกล่องนะครับเพราะว่าสร้างแบบไม่มีกล่องก็เลยผมกลัวว่า เพื่อรักษาสภาพนะความสวยงามนะครับเป็นตะกรุดทองคำด้วยก็เลยนำไปเลี่ยมไว้ก่อนนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อโลหะ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะดูครับ กระแส โลหะน้ำทองนี่กระจายเลยนะครับดูครับ สวยงามมากนะครับองค์นี้สร้างปีหกสามนะครับพระพรหมนะครับ นะครับ โอเคครับพี่ๆหากพี่ๆชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับพี่ๆ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ